นี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีละครที่รักชาตินะคะสำนึกใน ชาติไทยนะคะรวมถึงความเป็นไทยมากขึ้นปลุกจิตสำนึกของคนไทยและก็มีนะคะช่องหนึ่งค่ะได้จัดทำละครค่ะเพื่อปลุกจิตสำนึกนี้ขึ้นนะคะรวมถึงมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะจากโลกโซเชียลนะคะบางส่วนก็เห็นด้วยและบางส่วนไม่เห็นด้วยค่ะ หลังสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งค่ะจัดสร้างซีรีส์เลือดรักชาติ ชื่อว่าภารกิจรักนะคะละครที่สอดแทรกแนวคิดเกี่ยวกับความรักมิตรภาพและการเสียสละเพื่อประเทศชาติค่ะล่าสุด Facebook นะคะวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังค่ะได้โพสต์รูปภาพดาราดังหลายคนที่เล่นเป็นผู้นำเหล่าทัพค่ะนั่งอยู่พร้อมเพรียงกันตามตำแหน่งต่างๆของทางการไทยพร้อมระบุข้อความว่าคสช. 2 ปฏิวัติซ้อนแถลงการยึดอำนาจนะคะในการบริหารราชการแผ่นดินจากคสช.ซึ่งก็มีผู้ใช้ Facebook ต่างแชร์ภาพดังกล่าวจำนวนมากค่ะโดยมีความเห็นออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกค่ะคือชื่นชมมองว่าคลายเครียดดีนะคะขณะที่บางส่วนนะคะมองว่าเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาของทหารหรือเปล่าค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะทางกระทรวงกลาโหมค่ะมีนโยบายให้ดำเนินการผลิตละครโทรทัศน์เพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติและได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผลิตละครโทรทัศน์ค่ะโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานกรรมการอำนวยการผลิตค่ะและมีผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นกรรมการอำนวยการผลิตด้วยนอกจากนี้ค่ะทางกองทัพค่ะยังมีการสนับสนุนอากาศยานกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆประกอบฉากในการถ่ายทำครั้งนี้อีกด้วย ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 17 มีนาคมในปีที่แล้วนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ได้เคยกล่าวถึงความมุ่งหวังที่ต้องการให้คนไทยมีหัวใจรักชาติจึงแนะนำให้ดูซีรีส์เกาหลี Descendant of the Sun ค่ะเป็นแบบอย่างเพราะสะท้อน ให้เห็นถึงความรักชาติการเสียสละเพื่อส่วนรวมการรู้จักหน้าที่ในความรับผิดชอบพร้อมยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าหากใครต้องการทำหนังหรือละครแนวรักชาติจะหาทุนสนับสนุนให้นั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะคะเป็นเพียงละครนะคะแต่ต้องบอกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆหรือว่าฉากนะคะต่างๆเนี่ยสมจริงนะคะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ